โอเค <coughs> สวัสดีค่ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อัปเดตกันนาน เออพี่ป้อมสั่งไพ่มาชุดหนึ่ง สั่งมาจาก Etsy อ่า ส่งมาจากอเมริกา ดูห่อพัสดุมาสิ ห่อมาแค่นี้เอง เนี่ย เป็นแค่แค่นี้ แล้วก็ข้างในเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ มีแค่แค่กล่องไพ่ แล้วก็สติกเกอร์แปะ เอ่อ ไพ่ก็คือ Tempest Tarot อ่า Tempest หมายถึงพายุ แต่พี่ป้อมเรียกสั้นๆว่ามีฉายา พี่ป้อมให้ฉายาว่าไพ่ทาโร่ ไพ่โจรสลัดทาโร่ ดูสิกล่องมาถึงก็เย็นอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็กล่องเนี้ยจะใส่ไพ่ไม่ได้เพราะว่าพอใส่ไปแล้วไพ่มันใส่ไม่ลง เพราะฉะนั้นจะต้องต้องหากล่องอื่นก็ต้องใส่แบ่งกล่องอื่นก่อน ทีนี้โอเค เห็นไพ่ชุดนี้ในคลิปของยูทูบเบอร์บางท่านมีสักสักท่านหรือสองท่านเนี่ยเอามาให้ดู เห็นแล้วชอบ เพราะมันออกแนวแบบทะเลโจรสลัดมีนางเงือกด้วย มีปลาหมึกมีคราเคน แต่ว่าที่ชอบจริงๆก็คือ สีของสีของการใช้งานเนี่ย เป็นสีขาว เห็นไหมเป็นพื้นสีขาวสวย ดูสะอาดตา แล้วก็ไพ่จะอิงอิงไรเดอร์เวทอ่าหรือว่าไพ่ทาโร่มาตรฐาน ทีนี้เขาก็จะอ่าไม่มีคู่มือมาให้แต่คู่มือมาจะเป็น พี ดี เอฟ อ่าดังนั้นถ้าใครสั่งเนี่ยก็ต้องทำใจได้เลย ว่าห่อมาแบบแค่นี้ ต้องมาลุ้นกันเองว่ามาส่งแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็ใช้เวแล้วก็ใช้เวลาในการส่งก็คือป้วนเปี้ยนอยู่ในอเมริกานานหลายวันนะเป็นสิบกว่าวันนะกว่าจะส่งมาถึงเมืองไทย อันนี้เราก็จะมามาดูกันก่อน พี่ป้อมคิดว่าพี่ป้อมแบ่งละ อืม เดี๋ยวนะ โอเค นี่ นี่คือไพ่ Major อ่ะดู คิดว่าแบ่งแล้ว ไม่เป็นไรมาเอาเริ่มจากอันนี้ก่อน จะเป็นสไตล์เหมือนแบบ อ่า โจรสลัด อ่า ท่องโลก อ่า ประจนภัย ไปเรื่อยๆ อ่า นี่ The Fool ก็คือออกท่องโลก Magician แต่มันเจอมีไพ่ Major อยู่สองสามใบ ซึ่งสไตล์ของเขาเนี่ย การวาดเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันอย่างเงี้ย Wheel of Fortune โอเค อันนี้ Strength ก็จะเป็นเข็ม อ่า เขาเรียกอะไร สมอเรือ Chariot Hierophant จะมีความใกล้เคียงกันของไพ่ Major ปั๊มยกตัวอย่าง คุณจะเห็นว่านี่เป็น Magician Magician เขาก็จะมีชุดสูทให้เห็น ถ้าเป็นไม้เนี่ยก็จะเป็นกล้องส่องทางไกล เห็นไหม ไม้ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกล ถ้วยก็นี่แหละ เหยือก เหยือกเบียร์ เหรียญก็คือเหรียญ เหรียญเงิน การใช้เหรียญเงินสมัยโบราณนั้นก็จะเป็นดาบเหมือนพวกโจรสลัดแบบว่าสมัยยุโรป ยุคกลางที่แบบล่าอาณานิคมแบบว่าส่งเริ่มแบบว่าสำรวจ ส่งเรือออกสำรวจโลกกว้าง อันนี้ก็จะเป็นดาบแบบสมัยสมัยนั้น เขาจะใช้ลักษณะของไอวิวหรือว่า หางเสือบังคับเรือแต่อันนี้เป็นเข็มทิศ จะมีเห็นอย่างเงี้ยอยู่สักสองสามใบ นี่คือ Hierophant ถ้า Hierophant ก็คือเหมือนประมาณแบบคนที่บังคับบัญชารู้ว่าจะต้องไปไหนมาไหน เป็นเหมือนคล้ายๆผู้นำ ว่าทิศทางของการเดินทางไปไหน Emperor กัปตันเรือเลย เป็นคนล่าล่าสมบัติ High Priestess เป็นนางเงือก นี่ King Pentacle Devil Devil เป็นปลาหมึกยักษ์ เป็น Octopus เป็นปลาหมึกยักษ์ บางทีก็เป็นคาเคน บางทีเขาก็เรียกคาเคน เป็นสัตว์ เป็นอสูรร้ายใต้ทะเล สามเหรียญ เออ พอเป็นเขาเรียกอะไร พอเป็นไพ่ชุดเล็ก พอเป็นไพ่ชุดเล็กเนี่ย เขาก็จะ บางภาพ อ่า หลายภาพเป็นอิงตามไรเดอร์เวท แต่ว่า อ่า บางใบก็จะเป็นไพ่เขาเรียกว่าไพ่ Pip Deck ไพ่ที่มี อ่า เฉพาะสัญลักษณ์ของ ของ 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 อ่า ของไพ่ชุดนั้น อ่า เช่น เหรียญก็เหรียญ แต่จะไม่มีไพ่คน อันนี้ ลักษณะเลขสามเหรียญคือ going out คือออกไปข้างนอก อันนั้น อ่า ยังสมดุลอยู่ เรือก็มีความสมดุล แล้วสามารถออกไป ก็คือเรือก็คือสำเภาไปทำมาหากิน แล่นเรือ แล่นเรือออกไป อ่า ค้าขาย หกเหรียญ จะเห็น จะเห็นสไตล์ของ ของการใช้งาน อาจจะหมายถึงให้หรือรับก็ได้ หนึ่งเหรียญ Hermit น่ารักมากเลย ปูเสฉวน พี่ป้อมชอบไพ่ Major เขานะ ไพ่ ไพ่ชุดเล็กก็ชอบ Empress สัญลักษณ์ของดาววีนัส มีถ้วย มีความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล อันนี้ King ถ้วย อ่า จะเห็นว่า อ่า พอเป็นไพ่ไม้เนี่ยหก หกไม้เนี่ยเขาก็จะเป็นกล้องส่องทางไกล โฟกัสงาน อ่า หลายๆงานรวมๆกัน แล้วก็ หรือว่าการจอยกันของงานก็ทำให้เห็นหีบสมบัติ ระดมความคิดช่วยเหลือกัน Lover Lover น่ารัก แปดไม้ สามดาบ อันนี้ อันนี้เป็น อ่า ไพ่ชุดใหญ่ The Sun The Sun ก็จะเป็นประภาคารที่ส่องแสงสว่างให้ พระจันทร์ The Moon หนึ่งถ้วย เห็นไหมสัญลักษณ์หนึ่งถ้วยก็จะเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่า มักหรือว่าแก้ว เหยือกแก้วสำหรับรินใส่เบียร์ The World เป็นแผนที่โลก อันนั้นแผนที่โลกก็ต้องมีคนพาไป อ่า สันตะปาปาหรือไฮโรแฟนก็จะเป็นผู้พาไป Judgment นึกถึงฉากเลยไหมใน Pirate of Caribbean ประมาณเนี้ย Judgment Day ตัดสินพิพากษา ดูว่าจะเป็นยังไง นี่หมึกยักษ์หรือตัวตัวคาเคนซึ่งคนสมัยกรีกโรมันถือว่าเป็นอสูรร้าย พวกนี้จะกลัวมากว่าจะทำให้เรือล่มได้ เป็นอันนี้เป็น Tower ล่องเรืออยู่ดีๆไม่มีเหตุไม่มีผล ตัวคาเคนก็โผล่มาจากใต้ท้องทะเล เนี่ย เขาจะใช้สัญลักษณ์อย่างนี้เยอะ อันนี้คือ Justice The Star Temperance ชอบชอบ Temperance มากเลย Temperance ก็คือ ชีวิตเราก็เหมือนเรือล่องอยู่ในมหาสมุทร ที่อยู่ท่ามกลางอารมณ์หรือกระแสคลื่น ซึ่ง อาจจะหมายถึงกระแสคลื่นของจักรวาล เป็นช่วงในเวลาที่ต้องปรับตัวไม่งั้นเรือมันอาจจะล่มได้ Death เรือปีศาจ Hangman มองออกไหมเป็นเหมือนประมาณ สามง่ามของโพไซดอน ที่ปักอยู่ใต้ท้องทะเล สองไม้ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลจอยกันสองอัน อันนี้คือหนึ่งไม้ อันนี้กล้องส่องทางไกลอันเดียว คิงดาบฮะคิงดาบ คิงดาบปรากฏว่าใส่แว่นด้วยเออ เป็นพวกเหมือนแบบพวกเด็กเนิร์ดคงจะเรียน เพราะว่าลักษณะดาบเป็นของธาตุลม อ่าเป็นเรื่องของ intellectual สติปัญญา อ่าความคิด ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ สิบดาบนี่ คือบางอันเนี่ย จะเหมือนของ Rider Waite นี่ก็จะเห็นอย่างเงี้ยเหมือนกันเลย แต่บางแต่ว่าบางอย่างอย่างกรณีเห็นไหมลักษณะสอง สองไม้ก็จะไม่เหมือน Rider Waite ละอาจะเหมือนเป็นไพ่พิบเด็ก แปดดาบอ่ะแปดดาบก็จะ มีให้ปลาหมึกยักษ์ มาเกาะหัว แล้วก็มีดาบล้อมรอบ เพจดาบ เก้าดาบนี่ชอบเก้าดาบมากเลยดาบหมายถึงอุปสรรคความคิดความคิดเยอะถ้าคิดมากเกินไปไม่สามารถปล่อยวางได้ไม่ความมืดมันจะเข้ามาแล้วก็ไอตัวคาเคนก็จะมา สี่ดาบ สี่ดาบแบบว่าประมาณเหมือนแบบลงเรือกู้ชีพเรือแตกแล้วไม่รู้จะไปทางไหนลอยลอยเคว้งคว้าง หกดาบ มีทางออก เจ็ดดาบอ่า จะเป็นคนหรือเป็นผีเขาเรียกว่าดิสเกิ การพรางตัว มีเล่ห์เหลี่ยม อัศวิน เหรียญ อ่ามือหนึ่งคือถือหนังสือความรู้อีกมือหนึ่งก็ถือเงินอ่าอยู่บนดาดฟ้าเรือที่สงบ ยังไม่ได้ออกจากฝั่งกำลังจะออกจากฝั่ง อ่าควีนเหรียญอุดมสมบูรณ์คือบางบางรูปก็จะอิงกับไรเดอร์เวท อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชิงอิงแบบว่านั่งอยู่ที่ท้องทะเลอย่างนี้เรียกไพ่พิบเด็ก ห้าดาบอ่ามีสงครามเห็นไหมการทำสงครามยิงกัน อันนี้ก็จะเห็นแค่ลำเดียว หนึ่งดาบ เก้าดาบ ไอ้โทษทีเก้าเหรียญมีเขาเรียกว่าเสพสุขกับกองทรัพย์สมบัติไม่รู้ว่าของตัวเองหรือว่าเป็นของคนอื่นแต่ว่ามีความสุข ไม่ใช่กับดูเหมือนไม่ใช่กัปตันที่เป็น Emperor ด้วยซ้ำไป ชอบสิบเหรียญมากเลยตอนแรกดูสิบเหรียญแล้วงง อ่าสิบเหรียญเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาจะเป็นเรือต่างๆมากมายอารมณ์เหมือนคล้ายๆเจ็ดถ้วยเลยแต่ว่านี่เป็นสิบเหรียญ มีความรักมีสมอเรือสมอเรือหมายถึงว่าการลงหลักปักฐานมีบ้าน มี อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรน่าจะเป็นนาฬิกาไม่แน่ใจ หมายถึงว่าอันนี้ก็เรือ ทรัพย์สมบัติต่างๆซึ่ง ตอนนี้กำลังแล่นเข้าหาฝั่ง แล้วก็คุณก็จะสามารถลงหลักปักฐานได้มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นไม่ต้องล่องลอยอยู่ในทะเลอีกแล้ว เพจเหรียญ ห้าเหรียญอันนี้เรืออับปาง ชนโขดหินชนสันทรายหรือว่าชนหินปะการัง ทำให้เรือล่มแล้วก็อับปางลง แปด Pentacle ทำการค้าทั่วโลกเห็นว่าจะอารมณ์เขาว่าจะค่อนข้างคล้ายกันคล้ายๆ คล้ายๆไพ่ไอ้นี่เลยไพ่สันตะปาปาค่อนข้างคล้ายกัน เจ็ดเหรียญ สี่เหรียญ อัศวินถ้วย เพจถ้วย เก้าถ้วย แปดถ้วย ทิ้งถ้วยไปอาจจะหมายถึงไอ้อ่าอับเฉาเรือ เพื่อที่จะให้เรือมันแล่นไปได้ไปไปข้างหน้า เก้าถ้วย โดยทั่วไปอันนี้อันนี้แมงกะพรุนเก้าถ้วย เอ้ยโทษทีสิบถ้วย แมงกะพรุน สองเหรียญ ควีนถ้วย เจ็ดถ้วย ก็จะมีเนี่ยเป็นไอเรียไอมักที่สำหรับใส่แก้วเหล้าก็มาใส่สิ่งต่างๆ อันนี้ยังมีน้ำ น้ำแอลกอฮอล์อยู่เลยแช่ หกถ้วยเหมือนเด็กๆ อ่า เด็กๆเล่นสนุกกันเล่นเป็นอ่าโจรเป็นไพเรตมีความสุข สามถ้วย ห้าถ้วย โอเค ห้าถ้วยนี่ก็ชอบเหมือนกัน อ่า ห้าถ้วยเนี่ยจะเห็นว่าเรือเป็นเป็นไม่ใช่ ไม่ใช่สไตล์แบบไรเดอร์ แต่ว่านำไรเดอร์มา present ในนี้ก็คือถ้วย อ่า ถ้าคุณ ถ้าคุณหมกมุ่นอยู่กับ อ่า ของที่สูญเสีย ไม่ได้ดูในสิ่งที่ตัวเองมี อ่า ความสูญเสียนั้นก็จะเหมือนเนี่ยทำให้สภาพอากาศแปรปรวน แล้วคุณอาจจะล่มเรือ หรือล่มชีวิตตัวของตัวของคุณเองได้ สี่ถ้วย คิงไม้ ควีนไม้ ราชินีไม้ สิบไม้ เหตุไม้ เก้าไม้ ห้าไม้ สี่ไม้ อัศวินไม้ อยู่บนประภาคาร ยังไม่ ยังไม่ยอมออกไปให้แบบว่าไปผจญภัย สำรวจดูก่อน อัศวินดาบ ควีนดาบ สามไม้ เตรียมวางแผนที่จะเดินทางไปทั่วโลก การค้าทั่วโลก เจ็ดไม้ แล้วก็สองถ้วย จะเห็นว่าพี่ป้อมชอบตรงที่ไพ่เขาดูสะอาดตา ให้พี่ป้อมเรียกสั้นๆว่าไพ่โจรสลัด ให้ตั้งฉายาให้ แต่เจ้าของก็ไม่ได้ตั้งนะ เจ้าของก็ตั้งไพ่ Tempest นี่คือด้านหลัง ลืมมาให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกยักษ์ ไพ่ไซส์ขนาดเท่าไพ่ทาโร่มาตรฐาน ถามเรื่องอะไรดี อืม พูดโอเค อ่า ถามเรื่องสมมติมีคนมาถามเรื่อง เรื่อง อ่า การค้า หลังจากโควิดนี่จะเป็นยังไง ชีวิต อัปเดตหลังโควิด สมมติเราอ่าน มาดูก่อนว่าสไตล์การอ่านเขาเป็นยังไง นี่หนึ่งเหรียญ อ้อ หมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ The Moon โอเค เอ่อ The Moon โดยทั่วไปหมายถึงความยัง อนาคตมันยังไม่ชัดเจน อ่า มันจะต้องรอเพราะพระพระจันทร์เนี่ยไม่ได้ขึ้นสว่างทีเดียวเหมือนพระอาทิตย์ เขาจะต้องรอจังหวะของการเติบโต ต้องมีจังหวะของเขา มีวัฏจักร เพจไม้ มองเห็นไหมคะ มา การเริ่มต้นใหม่ อ่า อาจจะยังยังไม่ค่อยนิ่งนักในในวิถีชีวิตหรือว่าในการทำงานหรือว่าในการเติบโต แต่ว่า โดยพระจันทร์เนี่ยเขาจะค่อนข้าง มีความมีการเจริญเติบโต แต่ต้องอาศัยจังหวะเวลาสักระยะหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่ว่าปมดราม่าของตัวเองเนี่ยคืออะไรจะต้องเคลียร์ เพราะว่าเมื่อเคลียร์ปมดราคือพระพระจันทร์ในไพ่ทาโร่คือ อ่ามันมีความลับมันมีปมดราม่าของตนเองอันนั้นถ้าถ้าเคลียร์ปมได้เมื่อเมื่อเราเติบโตพร้อมกับธุรกิจการค้าธุรกิจการค้าก็เติบโตไปด้วยพร้อมกับความรับผิดชอบที่มีมากขึ้น อันนั้นโดยทั่วไปแล้วโดยถ้าถามเรื่องหลังจากโควิดเป็นยังไงก็ออกมาดูดีใช้ระยะเวลาสักหน่อยนึงแต่ก็ยังเป็นแค่การเริ่มต้นยังอาจจะไม่ฟู่ฟ้าหรูหราเหมือนเมื่อก่อน ชอบตรงที่เป็นไพ่เขาเป็นภาพวาดแล้วก็ สีขาวสะอาดตา เห็นดูง่ายโอเคสมมติถามถึงเรื่องจะมีรักใหม่เข้ามาไหม จะมีรักใหม่เข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ดูง่ายๆ ได้ The Star โอ้ The Star นี่แก้แหวนเงินทองมีหมายถึงมีความหวังดูแล้วดูดีมีความหวัง โอ้เก้าถ้วย เอ่อเก้าถ้วยหมายถึงความความสุขคนที่มีความสุขในตนเอง คนที่เอ่อ ค้นพบความสุขในตนเองหมายอาจจะหมายถึงผ่านประสบการณ์มาเยอะเอ่อรู้แล้วว่าความสุขของชีวิตคืออะไรความสุขความสุขที่ตัวเองต้องการคืออะไร โอ้ judgment แปลอ่าแปลง่ายๆแปลว่าโอเคคุณมีอ่าคนที่ชื่นชอบหรือมีรักใหม่เข้ามาอ่าแล้วมันก็ทำให้คุณมีความสุขเพียงแต่ว่า คุณต้องตัดสินใจอ่า judgment หมายถึงการตัดสินใจ ว่าอ่าคุณจะเอายังไงกับรักครั้งนี้อ่าโดยส่วนใหญ่ judgment เนี่ย ให้ระวังการถูกมัดมือชกหรือว่า อ่า Judgment ประมาณว่าให้ อ่า ของเก่ามันตามมา อ่า เพื่อให้คุณได้ตัดสินใจ อ่า การตัดสินใจซึ่ง ซึ่งการกระทำซึ่งนำไปสู่ อ่า ผลลัพธ์ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้ชอบนักดังนั้น พอ Judgment ขึ้นเนี่ยต้องตัดสินใจให้ดีว่า ความรักที่เข้ามาเนี่ย อย่า อย่าทำให้ความรักนั้นนำคุณไปสู่มุมอับ ของชีวิต Judgment ตัวในไพ่นี้หมายถึงอย่างนั้น แล้วอันคุณอาจจะ อ่า มีความรักเข้ามาแล้วคุณอาจจะตัด คุณอาจจะเพลิดเพลินไปกับความสุขของตนเองโดยที่ ไม่ทันระวังว่าคนที่เข้ามานั้น เป็นคนแบบไหนอ่ะอาจจะทำให้คุณเจอประมาณ อย่างนี้เลยดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกับความสุขหรือความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา ถาม นั้นก็ถามมาง่ายๆ จะได้งานใหม่ไหมเอ่อจะมีหางานได้ไหมโอ้ที่ผ่านมาคุณอาจจะ ช่วงโควิดก็ได้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเรืออับปางตกงานเงินฝืดอ๋อต้องไปสมัครงานได้ห้าอีกเหมือนกัน ห้าไม้ต้องลงมือไปสมัครงาน โอ้แปดดาบดูเหมือนจะ ยังเครียดและหางานได้ยากอยู่แต่ว่าอย่าท้อแท้ดังนั้นก็ ขออ่าให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหลังโควิดนะคะจะก็เจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะโอเคสวัสดีค่ะ